นี่เจ้า วันนี้เรามากินปลากระบอก อันนี้เป็นปลาอย่างนี้เจ้า
ปลาปลาช่อนครับ
ปลาช่อนในฮ้อนเนี่ยเนาะ โอ้โห หอมเนาะ เปิดออกมาแล้วหอมขนาดเลย นี่เจ้าปลากระบอกริมน้ำโขงเชียงแสนเนาะ วันนี้เรามากินตีร้านนี่เจ้า ครัวร้านทอง นี่ นี่เจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูเนาะว่าเปิ้นจะเอาใส่จะไดนี่ ปลากระบอก โอ้ เปิ้นตั้งเตาแล้วเปิ้นเอาใส่ปลาอีเพื่อที่ว่าปลาจะได้ฮ้อนว่าเจ้า นี่เดี๋ยวก่อยเอาออกมาแล้วพอเนาะ โอ้ <laughs> ตัวใหญ่อะนะ <laughs> อื้อหือ หอมหอมเจ้านี่ เสร็จแล้วเปิ้นก็เอาผักโรย อันนี้ผักหยังนะแม่ ผัก ผักจีฝรั่งเนาะ
โหระพา
ใส่โหระพาลงไปแหมเจ้านี่ โอ้โห อันนี้สูตรของเปิ้น จะได้หอมๆ เรียบร้อยแล้วเจ้า ไป เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะเลย โต๊ะหน่อย
มาเจ้า เดี๋ยวเราก็มาดูนี่เนาะ อันนี้เป็นชุดแจ่วฮ้อนที่น้ำอ้อยสั่งมาเจ้านี่ ชุดละสองร้อยบาทเนาะ ก็จะมีตับมีหมูอย่างเงี้ยเจ้า เราก็จุ่มลงไป กดจุ่มลงไปเจ้านี่ ในปลากระบอกของเรานะเจ้า อันนี้จะเป็นปลาลิมนะเจ้า หรือว่าปลาช่อนเนาะ เป็นปลากระบอกนะเจ้านี่ เพิ่นเอาใส่กระบอกที่น้ำอ้อยหื้อพอตอนต้นคลิปมานี่เนาะ โรยผักอย่างเฮียก็หอมเจ้า ก็เดี๋ยวก่อนเราจะมากินนะเจ้า น้ำอ้อยก็จะพามาชมฝั่งโขงเนาะนี่ ฝั่งปุ้นก็เป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะเจ้าดู อันนี้ก็จะอยู่หน้าวัดเนาะ ร้านเปิ้นพอดีเป๊ะๆเลยเจ้า นี่ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยพอปลาลิมของเราเจ้าดู โอ้โห ปลากระบอก เอาจิ้มหอยกำเหรอ อือหือ เหมาะอยู่เจ้า ฮ้อนๆหอมๆเลย เปิ้นโรยผักเนาะก็จะมีผักป้อมผักชีฝรั่งนะเจ้า แล้วก็อันใบโหระพาเนาะ หอมกุนๆพอเจ้านี่ดูพอควันแล้ว โอ้โห เนื้อปลาปุกซุนวุนเลยเจ้าดู อืม เดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะ ฮ้อนๆเลยเจ้าเปื้อนๆ โอ้โห อ้ำลงไปละ อืม นี่เจ้าลำเจ้า เพราะว่าปลาสดๆนะเจ้านี่เหมาะขนาด ควันกุนๆฮ้อนๆเลยเจ้า ถ้าไผที่แบบโอ้โหร้อนคอนี่นะ มันตึงเหมาะแต้ๆเจ้าเมนูนี่นะดู พอจีนปลาปะลอ จีนนี่แบบเยอะๆเลยนะเจ้าเน้นๆเนาะปลาตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวน้อยเน้อ ดูกำที่สองเลยเจ้ากำใหญ่ๆเนาะ อื้อหือ ฮ้อนเจ้าไหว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 นี่ น้ำอ้อยมาเปิดพอนี่ดก ที่เฮาลงไปตะกี้นะเจ้านี่ มาเจ้าเดี๋ยวเฮามาดูแจ่วฮ้อนกันเนาะดู ควันฮ้อนๆเลยเจ้านี่ ที่เฮาลงไปก็ได้กินพร้อมกินแล้วนะเจ้าดู อันนี้ดูเห็ดเข็มทองเจ้า เดี๋ยวเฮามาจิ้มกันเนาะ ฮ้อนๆเลย แต่ว่าเฮาจะต้องเป่าก่อนนะเจ้า มันลวกปากนะเจ้าดู น้ำจิ้มนะเจ้าเปิ่นก็ฮื้อมาสองแบบเนาะ มีน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ดู เป่าก่อนเจ้า มันฮ้อนเกิน ป้อแม่พี่น้อง บ่อั้นนี่ปากสุกหมดอะ นี่ชิมหอก่อนเบาๆเนาะ อืม เหมาะเจ้านี่ อันนี้เราก็มาจิ้มน้ำจิ้มเลย น้ำจิ้มแจ่วเปิ้นก็เหมาะเหมาะนะเจ้า หอมดีเนาะ เพราะว่าใจพริกปั่นคั่วเนาะ อ่ำเข้าไปเลยเจ้านี่ โอ้โห เหมาะๆเลยเจ้าป้อแม่พี่น้องนี่ เราก็มาดูวิวน้ำโขงไปตัวกินไปตัวล้ำๆเจ้า ถ้าเปื่อนๆอยากหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ก็แวะมาแอวกันได้นะเจ้า